สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าไม่ถูกใจแฟนมวยหลายท่านก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คน้ำหนักนะครับเช็คความพร้อมในวันชกจริงนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับฝ่ายแดงวุฒิกรสวนน้ำฐานคีรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินฝ่ายพิฆาตสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสืออีกหนึ่งคู่นะครับฝ่ายแดงนะครับเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเสือคิมกอรุ่งธนเกียรตินะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือประกายเพชรทรงเดชรถบ้านนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับแลมบองรีซอร์การค้าพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงเพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าเก้านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดวิทยาเลขาหมาน้อยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับคู่มวยก็ยังคงเช่นเดิมตามรายการเดิมนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับข้อมูลห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยนะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับโดยที่เราส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งทุกช่องยกเว้นมวยสามยกนะครับสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่สัปดาห์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับโดยที่ ไอ ดี ไลน์ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์นะครับที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้แฟนมวยรอบปูนเสือก็สมกับความตั้งหน้าตั้งตารอคอยแล้วนะครับวันนี้มีมวยรอบปูนเสือให้ลุ้นกันสองคู่นะครับส่วนอีกสองคู่ที่เหลือก็เป็นการแก้มือล้างตากันนะครับถือว่าน่าติดตามทั้งสี่คู่เลยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งก่อนนะครับคู่ที่หนึ่งนี้เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับสายสี่ ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสายสี่นัดที่สามนะครับชิงตั๋วรอบแปดคนสุดท้ายใบที่เจ็ดนะครับหลังจากที่เข้าไปแล้วเข้าไปรอบแปดคนสุดท้าย หกคนแล้วนะครับหกคนแล้วนั่นก็คือเดชภาคินกำนันจิรวัฒน์นะครับคนที่สองภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับคนที่สามเกาะเต่าสอเพชรสมนึกนะครับคนที่สี่ก็ฉลามดำนายกเอท่าสาลานะครับแล้วก็คนที่ห้านะครับสัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะครับขุนศึกสอเดชพันธ์นะครับชนะบนตาชั่งไปเลยนะครับแล้วก็คนสุดท้ายคนที่หกนะครับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนะครับเข้าไปยืนรอแล้วหกคนนะครับสัปดาห์นี้ก็จะได้เพิ่มอีกสองคนนะครับก็จะครบแปดคนสุดท้ายทันทีนะครับคู่นี้นะครับเป็นการชิงตั๋วรอบแปดคนสุดท้ายใบที่เจ็ดคนชนะก็คว้าตั๋วไปนะครับส่วนคนแพ้ก็จะตกรอบกลับบ้านนะครับฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือวุฒิกรสวนน้ำทันคีรีหรือว่าปอเพชรศิรินะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับฝ่ายพิฆาตสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนหรือว่าอันสุขุมวิทนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับวุฒิกรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับวัยสิบหกปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเทียนโพนะครับโดยมีสารวัตรออสนะครับพันตำรวจโทสุทธิชัยเทียนโพนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเลยสูงยาวเข่าแหลมไล่แขนขวางค้ำแทงยัดไส้แรงนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับ เตะหนักต่อยแรงด้วยนะครับหมัดหนักศอกคมนะครับศอกสวนอันตรายเลยนะครับรูปร่างดีนะครับชกกับไข่นี่ถือว่าไม่เสียเปรียบคู่ต่อสู้อย่างแน่นอนนะครับสามฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนช้างมงคลหลังพระจันทร์แกลเลอรี่นะครับที่หาดใหญ่หลังจากนั้นเข้าสู่มวยรอบปูนเสือนัดแรกนะครับแพ้คะแนนให้กับเกาะเต่าเพชรสมนึกที่ช่องเจ็ดสีนะครับวันนั้นหมดห้ายกนี่ดูสถานการณ์ได้เปรียบด้วยนะครับราคาบนล็อกดูได้เปรียบนะครับแต่ว่ากรรมการชูสวนราคาไปนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับชนะคะแนนเพิงพระการสอสละชีพที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังก็ถือว่ายังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับแพ้ไปสองแล้วก็ชนะเพียงแค่หนึ่ง ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายพิฆาตนี่เป็นนักชกจากยโสธรนะครับวัยสิบแปดปีเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายอันสุขุมวิทนะครับโดยมีเสี่ยอันสุขุมวิทนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมแล้วก็มีหลวงหลวงพี่น้ำฝนนะครับแห่งวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวาครบเครื่องเลยหนักแรงเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกนะครับหมัดหนักศอกแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับฟอร์มสดด้วยนะครับน็อกมารวดเลยสามไฟต์นี่ชนะนุน็อกรวดเลยนะครับเป็นนักมวยที่อาวุธหนักแรงต้นๆเลยนะครับ สามฟอร์มหลังต้นๆอันตรายนะครับสามฟอร์มหลังนี่มีชนะน็อกยกสองนะครับยอดมนุษย์นายกเอท่าสาลาที่เวทีลุมพินีหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกสี่ณรงค์เดชทรงเดชรถบ้านที่ช่องเจ็ดสีล่าสุดเข้าสู่มวยรอบนะครับชนะน็อกยกสามณรงค์เดชทรงเดชรถบ้านที่ช่องเจ็ดสีอีกหนึ่งครั้งสามฟอร์มหลังนี่ชนะน็อกรวดทั้งสามไฟต์ร่างกายดีฟอร์มสดนะครับอาวุธหนักแรงนะครับทางด้านฝ่ายพิฆาตนี่ฝ่ายล่าสุดนี่จริงๆจะต้อง ชกตัดเชือกเพื่อที่จะเข้าสู่คว้าตัวรอบแปดคนสุดท้ายนะครับกับทางด้านเกาะเต่านะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายพิฆาตนะครับเกิดอาการป่วยกระทันหันจึงต้องแจ้งถอนไปนะครับก็เลยทำให้เนี่ยแพ้บายนะครับปล่อยแพ้บายให้กับทางด้านเกาะเต่าคว้าตัวรอบแปดคนสุดท้ายเข้าไปนะครับทางด้านฝ่ายพิฆาตก็เลยต้องมาลุ้นในนัดนี้ต่อไปนะครับ คู่นี้ความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีดูว่าได้ลอยกว่าได้สูงกว่าแต่ว่าประเภทหนักแรงต้นๆอันตรายนี่ลุ้นนับลุ้นน็อกนี่ถือว่าอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ว่าคู่ที่ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับดูว่าต้นๆอาจจะดูอึดอัดนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ประเภทหนักแรงนะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วนะครับไม่หลับไม่หล่นดูว่าความสูงความยาวดูได้เปรียบนะครับโดยเฉพาะลูกขวางค้ำแทงแทงได้เจ็บแทงได้แหลมแล้วก็แทงได้ลึกกว่านะครับดูว่าวงในมีเยอะกว่านะครับถ้าไม่หลับไม่หล่นไปก่อนไปปลายดูว่าอาศัยเพลงเข่าในที่ดูแล้วเหนียวแน่นกว่านะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านฝ่ายพิฆาตสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนน้ำฝนไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับแล้วก็คว้าตัวรอบแปดคนสุดท้ายเป็นใบที่เจ็ดได้สำเร็จนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดสายดีนะครับคู่นี้ก็ชิงตัวรอบแปดคนสุดท้ายใบที่แปดนะครับซึ่งเป็นใบสุดท้ายนะครับหลังจากจบคู่นี้ก็แฟนมวยก็อาจจะได้ชมการจับฉลากรอบแปดคนสุดท้ายทันทีเลยนะครับหลังจากจบคู่นี้นะครับ มาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับหรือว่าไอ้เจ้าตรงต่อยปอพินพัฒน์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือคิมกอรุ่งธนเกียรติหรือว่าเด่นหนองคายผู้กองหยัดศึกอุดมสุขพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสังวานนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัยสิบแปดปีเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอสมานกาเมนนะครับโดยมีเสี่ยสมานบุญยอนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเลยเปิดเกมเตะต่อยแรงนะครับวงในปั้มรัดบัตตีบุรุนแรงนะครับบู๊ดุดันนะครับกาแลกาสวนหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับประเภทเปิดเกมทวนทะเลาะเดินได้ยันห้ายกเลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับมีชนะน็อกยกสามพระแสงเล็กสอโชคมีชัยที่ช่องเจ็ดนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกสามสุดยอดเอราวัณที่ช่องเจ็ดสีล่าสุดนี้แพ้คะแนนให้กับฉลามดำนายกเอท่าท่าสารานะครับที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี้ชนะไปถึงสองแล้วก็แพ้เพียงแค่หนึ่งไฟนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือคิมนี่เป็นนักชกจากจังหวัดหนองคายนะครับวัยสิบเก้าปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิริลักษณ์มวยไทยนะครับโดยมีผู้ชงกิจขยะหรือว่าหมาน้อยอุดรนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องอาวุธหนักแรงหมัดหนักศอกแรงตีนหน้าเร็วนะครับวงในคล้องรัดมัดตีรุนแรงศอกสวนคมเลยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเสือคิมนะครับก็มีแพ้คะแนนแก่นเหล็กสอโชคมีชัยที่ราชดำเนินหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนฉลามดำนายกเอท่าสาราที่ช่องเจ็ดสีนะครับล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนเพชรอรุณกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี่แพ้สองแล้วก็ชนะเพียงแค่หนึ่งไฟนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสังวานสอสมานกาเมนี่ดูว่าได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับแล้วก็ชกอยู่ที่เวทีช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับเป็นประจำนะครับสม่ำเสมอนะครับชกอยู่ที่นี่เป็นประจำนะครับแฟนมวยก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วฉะนั้นบรรยากาศก็น่าจะดูได้เปรียบนะครับฉะนั้นวันนี้เปรียบเทียบกันแล้วมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับน่าจะเอาชนะเสือคิมกอรุ่งธนเกียรตินะครับพร้อมกับคว้าตัวรอบแปดคนสุดท้ายเป็นใบที่เป็นใบที่แปดนะครับได้สำเร็จนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับหลังจากจบคู่นี้ก็แฟนมวยอาจจะได้ชมการจับสลากแบ่งสายนะครับในรอบแปดคนสุดท้ายทันทีครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเจ้าประกายเพชรทรงเดชรถบ้านนะครับหรือว่า Eminent Air นะครับหรือว่าตั้งคำเดียวทรงเดชรถบ้านนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแรมบ้องนะครับรีซอร์การค้านะครับหรือว่าป๋องสายไหมหรือว่าสิทธิ์เสตูนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับประกายเพชรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสระแก้วนะครับวัยยี่สิบเก้าปีก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่บางกอกไฟท์แลบนะครับซึ่งเป็นสถานที่ฝึกมวยยูโดอาวุธการต่อสู้นะครับทั้งคนไทยและก็ต่างประเทศที่เข้าไปเรียนนะครับรวมไปถึงมวยไทยด้วยนะครับซึ่งทางด้านประกายเพชรก็เป็นครูสอนมวยอยู่ที่ยิมนี้นะครับก็เลยเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่แถบสุขุมวิทนะครับแล้วก็มีทางด้านขั้นเทพแล้วก็แดเนียลนะครับเป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมให้นะครับทางด้านประกายเพชรนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแรงเลยนะครับปั้ม วงในนี่ปั้มรัดมัดตีศอกสวนอันตรายอาวุธหนักแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับแล้วก็เก๋ากระดูกดีเลยนะครับชกมานานแต่ว่าช่วงหลังก็อาจจะหายไปสองปีนะครับไปเป็นครูฝึกมวยนะครับแต่ว่ากลับมา หายใจไว้สองไฟล่าสุดนะครับหลังจากโควิดซาก็ถือว่าโชว์ฟอร์มไว้สวยเลยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับประกายเพชรก็มีชนะคะแนนเจนเชิงพุ่มพันม่วงนะครับที่จังหวัดสุพรรณครับเดือนตุลาคมปีหกสองนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับหายไปสองปีนะครับกลับมาในรอบสองปีฝ่ายแรกก็โชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะน็อกยกสองยกสามนะครับอันผาดจากเจ็ดรถสวยนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับก็โชว์ฟอร์มสวยสวยต่อเนื่องอีกหนึ่งนัดนะครับชนะคะแนนแลมบองรีซอร์การค้าที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้เตะก้านคอได้นับยกสี่นะครับสุดท้ายก็ประคองตัวเอาชนะแลมบองไปได้นะครับสามฟอร์มหลังถือว่าสดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟต์ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแลมบองนี่เป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนนะครับวัยยี่สิบสี่ปีเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับค่ายมวยสิทธิ์ทหารเอกนะครับโดยมีทางด้านทหารเอกชุมแพทัวนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมแล้วก็มีมนัสศักดิ์ปิ่นสินชัยนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแลมบองนี่เป็นมวยซ้ายประเภทมวยฝีมือครบเครื่องสาดแข้งปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหมัดต่อยแรงบู๊ดุดันนะครับกาแหลกกาสวนหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับ สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินแลมบองก็มีแพ้น็อกยกสามนะครับสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนะครับที่พีทีวีหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนแมกนัมบางกอกอะไหล่ยนต์ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนให้กับประกายเพชรทรงเดชรถบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอย่างที่แจ้งไปแล้วว่าโดนเตะก้านคอนับไปในยกที่สี่สุดท้ายก็แพ้ให้กับทางด้านประกายเพชรทรงเดชรถบ้านไปนะครับสามฟอร์มหลังนี่สวนทางกันเลยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแลมบองนี่แพ้รวดทั้งสามไฟนะครับอย่างแจ้งเกิดไม่ได้นะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนี่ชนะรวดทั้งสามไฟนะครับถือว่าฟอร์มคู่นี้นี่สวนทางกันเลยนะครับประกายเพชรดีถ้ายังจำกันได้ เป็นมวยที่แจ้งเกิดที่เวทีช่องเจ็ดสีแห่งนี้เลยนะครับเพราะว่าคนแฟนมวยรู้จักประกายเพชรกันในชื่อประกายเพชร สิงห์คลองชนนะครับแจ้งเกิดที่เวทีช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับเป็นนักชกที่กตัญญูนะครับชกมวยหาเลี้ยงชีพครอบครัวนะครับจึงได้รับฉายาว่าเป็นนักชกกตัญญูนะครับวันนั้นก็ชกที่ช่องเจ็ดสีนะครับทำให้แฟนมวยรู้จักกันในชื่อของประกายเพชรสิงห์คลองชนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เปลี่ยนสีเสื้อเป็นประกายเพชรอีมิเนนต์แอร์นะครับแล้วก็ชกมวยมาเรื่อยตลอดนะครับปะทะกับเบอร์ใหญ่มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับล่าสุดนี้ผันตัวเองไปเป็นครูมวยนะครับสุดท้ายก็ทนกลิ่นสาบมวยไม่ไหวนะครับก็ต้องหวนคืนสังเวียนอีกหนึ่งไฟอีกอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็สองไฟล่าสุดที่กลับมานะครับในรอบสองปีก็ถือว่าโชว์ฟอร์มไว้ดีด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการล้างตากันนะครับเพราะว่าคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับชกกันได้สนุกคู่ขี้เบียดไปเบียดมาเลยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านประกายเพชรนะครับต้นต้นยกสี่นะครับเตะก้านคอทางด้านแลมบองไปแล้วก็ได้นับแปดนะครับสุดท้ายก็ประคองเกมเอาชนะแลมบองไปได้สำเร็จนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินแลมบองซิด รีซอร์การค้านะครับซึ่งดูแล้วผมมองว่าประกายเพชรเก๋ากว่ากระดูกดีกว่าแล้วที่สำคัญอาวุธหนักแรงด้วยการได้กลับมาหายใจไว้แล้วสองไฟถือว่าร่างกายน่าจะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนตอนที่พีคๆสุดๆแล้วนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินแลมบองต้องบอกว่าช่วงหลังๆนี่ฟอร์มสะดุดนะครับดูร่างกายไม่ค่อยดีนะครับสามฟอร์มหลังนี่แพ้รวดทั้งสามไฟเลยดูว่าร่างกายไม่ดีผิดกับทางด้านประกายเพชรที่หยุดไปสองปีก็จริงนะครับแต่ว่ากลับมาหายใจไว้สองไฟแล้วดูว่าร่างกายเริ่มจะกลับมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับฉะนั้นวันนี้ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับประกายเพชรทรงเดชรถบ้านนะครับดูว่าประเภทอาวุธหนักแรงนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกต้นๆอันตรายนะครับมีวินาทีทองนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเวทีแจ้งเกิดที่ช่องเจ็ดสีนะครับเหมือนเป็นบ้านกลับคืนหวนคืนสู่บ้านอีกหนึ่งครั้งนะครับประกายเพชรนะครับหนักแรงต้นๆอันตรายแล้วก็ที่สำคัญนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานเลยปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่าเลยนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับประกายเพชรทรงเดชรถบ้านน่าจะเฉือนเอาชนะแลมบองรีซอร์การค้าย้ำแค้นไปอีกหนึ่งครั้งนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงประกายเพชรทรงเดชรถบ้าน ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการก็ยังเป็นการแก้มือล้างตากันอีกหนึ่งไฟนะครับฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าเก้านะครับหรือว่าออสตึกแดงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดวิทยาเลขาหมาน้อยหรือว่าสิริลักษ์มวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรเมืองศรีนี่เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษวัยสิบแปดปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับอยู่ในความดูแลของเฮียตีสะพานควายนะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งเป็นมือขวานะครับฝีมือครบเครื่องเลยตีนหน้าแรงนะครับวงในไล่แขนของตีรุนแรงนะครับอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีเชิงชกฉลาดนะครับเคยแพ้มาหนึ่งครั้งนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองศรีก็มีแพ้คะแนนเทพบุตรเดียเกียรติเพชรนะครับที่ลุมพินีหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนยอดวิทยาสิริลักษ์มวยไทยที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี้แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดวิทยานี่เป็นนักชกจากจังหวัดอุดรนะครับวัยยี่สิบสามปี เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สิริลักษณ์มวยไทยนะครับโดยมีหมาน้อยอุดรหรือว่าผู้ชงกิจขยันนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะและก็มีทางด้านรองสมัครบุญปรกนะครับรองนายกองค์การบวนส่วนบริหารส่วนจังหวัดอุดรนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาเช่นเดียวกันนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับสูงยาวเข่าแหลมขวางแทงดักเตะดักแทงนะครับหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วเชิงชกฉลาดนะครับเคย เอาชนะมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ฟอร์มสดเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดวิทยานะครับมีชนะคะแนนอภิวัตรสสมนึกที่ตะวันนาหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรเมืองศรีออสตึกแดงนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ล่าสุดนี้ชนะคะแนนลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ที่อตกสามนะครับสามฟอร์มหลังนี่สดต่อเนื่องเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี้เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูฟอร์มว่าได้ได้เปรียบนะครับฟอร์มดูดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าเรื่อง บรรยากาศความคุ้นเคยความเคยชินนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าเก้าเพราะว่าชกอยู่ที่เวทีช่องเจ็ดสีแห่งนี้สม่ำเสมอมากกว่านะครับแฟนมวยคุณตาคุณอาคุณตามากกว่านะครับฉะนั้นบรรยากาศน่าจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าเหมือนเป็นมวยเจ้าถิ่นนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยทีมเยือนนะครับมาเยือนทางด้านเพชรเมืองศรีนะครับคู่ขี้สูสียังไงก็น่าจะเป็นทางด้าน เพชรเมืองศรีน่าจะดูได้เปรียบนะครับฉะนั้นนะครับวันนี้ จังหวะฝีมือคล้ายๆกันนะครับทรงคลาสสิกนะครับชิงกันทำใครเร็วกว่าคนนั้นได้เปรียบนะครับคู่ขี้สูสีแน่นอนนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วคู่ขี้สูสียังไงมวยที่แฟนมวยคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างเพชรเมืองศรีที่เด็ดเก้าเก้าน่าจะดูได้เปรียบดูมีภาษีมากกว่านะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านยอดวิทยาเลขาหมาน้อยแก้แค้นได้สำเร็จนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับ เพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าเก้าน่าจะแก้แค้นได้สำเร็จนะครับ ข้อมูลห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี แต่ถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง สำหรับวันนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับเราจะต้องวิพาทผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ